สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีเมษ ในช่วง 6 เดือนแรกของปี 65 นะคะ ช่วงมกรากุมภามีนา เมษา พฤษภา และก็มิถุนาค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ มาฟังคำพยากรณ์กันเลยค่ะของ 6 เดือนแรกนะคะ ช่วงมกราคม กุมภามีนาเมษา แล้วก็พฤษภามิถุนายนนะคะ ของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ มาสรุปภาพรวมกันนะคะ ช่วง 6 เดือนแรกของชาวราศีเมษจะเป็นช่วงจังหวะที่ภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือกิจกรรมความรับผิดชอบใดๆก็ตามค่ะ ค่อนข้างที่จะดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ดีแบบข้ามปีมาตั้งแต่ปี 64 กันเลยทีเดียวค่ะ การงานช่วงครึ่งปีแรกของปี 65 นั้นนะคะ เป็นช่วงครึ่งปีแห่งความสำเร็จนะคะ ช่วงครึ่งปีแห่งโชคลาภการงานเงินทองนะคะและก็ช่วงครึ่งปีแรกแห่งความรักด้วยนะคะ ทำไมนั่นเหรอคะ อยากจะสรุปสาเหตุให้ฟังนะคะ ประการแรกก็จะบอกว่าดาวเด่นส่งเสริมและก็เข้มแข็งมากค่ะ และ2ก็คือดาวพฤหัสดีค่ะ ส่งโชคลาภหลายประการมาให้ค่ะ ที่3ก็คือการงานมีความเด่นและเกษตรตามาก มีเกณฑ์จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ การงานจะดีมากจริงๆค่ะปีนี้ดียิ่งกว่าปี 64 อีกนะคะ คือปี 64 ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับชาวเมษนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรนะคะ ต้องใช้การทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากกว่าที่จะผ่านมาได้ แล้วก็ได้ลาภผลนะคะ กว่าจะได้ความสำเร็จขึ้นมานะคะ เหนื่อยทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่าปี 65 นะคะ ลาภผลจะได้มาแบบง่ายๆมากกว่าเลยล่ะค่ะ ไม่ได้มาค่อนข้างที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนะคะไม่เหนื่อยเหมือนกับปี 64 ที่ผ่านมาหรอกค่ะ และมาที่ 4 นะคะ นี่แหละค่ะ นั่นก็คือชาวเมษโชคลาภหล่นทับตัวด้วยนะคะ ดีมากเลยล่ะค่ะ มีความกังวลใจอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าพระราหูทับค่ะ ดาวให้โทษมากกว่าได้นะคะ ก็มีประเด็นอยู่บ้างละค่ะ แต่มันก็มีกฎเกณฑ์ข้อยกเว้นอยู่ 2 ราศีก็คือ ชาวเมษและชาวพฤษภนะคะ ดาวท่านจะให้คุณมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าก็มีบางจุดบางมุมที่ต้องระมัดระวังกันอยู่บ้างเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีนะคะ ก็ถือว่าพระราหูทับสำหรับชาวเมษนั้นถือว่าดีก็แล้วกันนะคะ มาเริ่มกันที่มกราคมกันเลยค่ะ เริ่มต้นเดือนแรกนะคะ มกราคมเป็นเดือนที่จะเด่นมากในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะคะ จะมีหน้ามีตา มีชื่อเสียงเกียรติยศบารมีด้วยนะคะ ผู้คนให้การยำเกรงค่ะ ไม่ว่าจะทำการอันใดนะคะ หรือว่าอาจจะทำการแข่งขันใดๆก็ตาม ก็จะเกิดความสำเร็จได้ง่ายๆนะคะ เครดิตทางสังคมดีค่ะ มีคนยำเกรง มีคนจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยเยอะนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างเองก็รักใคร่กันดีนะคะ ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันดีอยู่ค่ะ ใครที่ตกงานอยู่หรือว่าหางานอยู่นะคะ จะมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของงานเด่นมากเลยจริงๆค่ะในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดเจนมากค่ะ หรือแม้แต่งานภารกิจใดๆก็ตามในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ที่มีเหตุต้องติดขัดหรือขัดข้อง มีเหตุให้ต้องชะลอหรือยังทำไม่สำเร็จนะคะ พอเดือนมกราคมปี 65 มีโอกาสที่จะได้ดำเนินการสานต่อนะคะ แล้วก็ไปจนถึงความสำเร็จได้ง่ายๆละกันค่ะ ส่วนการเงินเองก็เด่นไม่น้อยหน้าไม่แพ้กันเลยนะคะ ให้ลองสังเกตดูค่ะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นรายรับรายได้ไม่ยากเย็นเลยนะคะ หรืออย่างน้อยก็เกิดผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวเมษนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แตกต่างจากช่วงพฤศจิกาธันวาปี 64 ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะ ช่วงนั้นนะคะ รายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดแล้วค่ะ หาได้เท่าไหร่ก็มีความจำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปค่ะ ก็ไม่ค่อยที่จะมีตังค์เหลือเก็บหรอกนะคะ ก็เป็นซะอย่างนั้นละค่ะ ลองไปสังเกตดูค่ะ ส่วนความรักนี่ก็เด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่แรงปรารถนาค่อนข้างที่จะแรงมากเลยทีเดียวค่ะ ชาวเมษคะ มีคนเข้ามาหาด้วยนะคะ หรืออาจจะมีคนสานสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาค่ะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ แต่สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ใจห้ามเกเรนะคะ ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยค่ะ มาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ขยับเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้ การงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ ความสำเร็จในภารกิจต่างๆ จะยังคงดีอย่างต่อเนื่องจากเดือนมกราคมค่ะ ต่อเนื่องกันมายาวๆเลยนะคะ จึงจะเป็นเดือนที่หัวใจจิตใจของชาวเมษค่อนข้างที่จะมีความชื่นมื่นมากพอสมควรอยู่ค่ะ มีความอิ่มเอมไปกับความสำเร็จในภารกิจของตัวเองนะคะ ที่เกิดผลอยู่มากพอสมควรค่ะ การอยู่การกินทั้งความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิท กับคนในบ้านในครอบครัวก็เป็นไปอย่างมีมิตรไมตรีต่อกันที่ดีค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ อะไรจะดีขนาดนั้นนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆค่ะ มีคนสนอกสนใจให้ความสำคัญมากพอสมควรอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ งานกับภารกิจใดๆก็ตามนะคะ ต้องอาศัยการใช้คำพูด ชักชวนเจรจาการต่อรองก็ล้วนจะได้ใช้ให้เกิดผลและได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ การต่อรองก็ล้วนแต่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ มาต่อกันที่เดือนมีนาคมค่ะ พอเข้าสู่เดือนมีนาคมค่ะ จะเป็นเดือนที่ต้องได้ลุยงานกันหนักหนาอยู่นะคะสำหรับชาวเมษเอง ยิ่งด้วยแล้วนะคะ หลายๆคนจะได้ทำงานใหญ่ค่ะ หรือจับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่สำคัญบางอย่างในเดือนนี้ด้วยนะคะ เป็นงานเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะหวังผลได้สูงพอสมควรอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องทุ่มเทกันสักนิดนึงอยู่นะคะ เป็นเดือนที่จะได้ลุยกันแบบจริงๆจังๆก็ครั้งนี้ล่ะค่ะ ชาวเมษก็ขอให้ระมัดระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ตัว กับคู่ครองกันสักนิดนึงนะคะบางทีงานมันเหนื่อยนะคะ โอ้ยก็เข้าใจละค่ะ อารมณ์ก็อาจจะเหวี่ยงพานหงุดหงิดไปได้แบบง่ายๆค่ะ หรืออาจจะมีการจุกจิกไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้าง ก็เป็นช่วงจังหวะบางจังหวะนะคะ ฉะนั้นประเด็นการปะทะคารมก็อาจจะมีอยู่บ้าง ต้องระมัดระวังกันนะคะ ส่วนประเด็นการเงินนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าการงานยังคงให้ลาภผลได้ดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะคะ กับการลงทุนเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ก็ยังมองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เพราะว่ามีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเพื่อความมั่นคงของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากเงินตราให้เป็นในรูปแบบของทรัพย์สินอื่นก็เท่านั้นเองนะคะ หากใครที่มีโครงการหรือความคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับบ้านที่ดินเหล่านี้ล่ะค่ะ เดือนนี้ทำได้เลยนะคะ ทำได้แน่ๆค่ะ เพราะมีเกณฑ์การลงทุนอยู่นะคะมาต่อกันที่เมษายนกันค่ะ พอขยับเข้าเดือนเมษายนค่ะ เป็นเดือนที่มีโชคมีลาภอย่างแน่นอนค่ะ การงานเองก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ ยังสามารถที่จะทำเงินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวชะตาได้ดีอยู่ค่ะ แต่ก็อาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ ที่อยากจะบอกให้ได้คิดนะคะ อารมณ์นั่นแหละค่ะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ อารมณ์ร้อนๆศักดิ์ศรีเยอะๆ ความอยากได้อยากทำตามใจตัวเองมีมากกว่านะคะ จะอยู่เหนือกับความถูกต้องและก็เหตุผลอยู่นะคะ ไม่ได้บอกว่าชาวเมษจะตัดสินใจผิดนะคะ แต่ว่าลักษณะอารมณ์จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ขึ้นอยู่กับการควบคุมอารมณ์ของแต่ละช่วง แต่ละวัย แต่ละบุคคลไปนะคะ ดังนั้นเมษายนก็เป็นรอยต่อในช่วงปีใหม่ไทยค่ะ พอดีเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวเมษระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ ก็มีอยู่2แง่2ง่ามนะคะ ก็คือโชคลาภนั้นนะคะ มีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ดีด้วยค่ะ แต่ว่าโชคลาภบางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่ถูกไม่ต้องหรือไม่สมควรนั่นแหละค่ะ ก็พยายามยึดหลักธรรม รักษาศีล5ข้อเอาไว้นะคะ หรือไม่ก็ตามแต่ศาสนาตามแต่ละบุคคลความเชื่อของแต่ละบุคคลไปนะคะ ถ้าไม่ทำผิดหรือไม่หลุดกรอบเลยนะคะ เมษายนคุณจะรวยแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะชาวเมษ เงินก็จะหาได้จากหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณหลงผิดขึ้นมานะคะ ชีวิตคุณจะปั่นป่วนวุ่นวายค่อนข้างที่จะมากพอสมควรอยู่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ อีกอย่างนะคะ การร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใครก็ตาม โดยเฉพาะที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ต้องให้เจรจาให้พูดคุยกันค่ะ ในเรื่องของส่วนแบ่งผลประโยชน์ข้อตกลงกันให้ดีให้ชัดเจนนะคะ ระวังเอกสารสัญญาข้อตกลงด้วยค่ะ เป็นเดือนที่ไม่อยากให้ไปตกลงหรือตกปากรับคำกับใครเลยค่ะ มันจะมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละค่ะ เป็นสำคัญเลยค่ะ คำพูดเองก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เช่นไปคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเหล่านี้ล่ะค่ะ ต้องระมัดระวังค่ะ อีกทั้งจะมีคนนอกเข้ามายุแยงตะแคงรั่วให้คนในผิดใจกันด้วยนะคะ จุดนี้ก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ ส่วนความรักนะคะ จะเบิกบานสำราญใจค่ะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่ขอสงวนสิทธิ์ไว้เลยนะคะ ห้ามเกเร ศีลข้อ 3 ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ มาต่อกันที่พฤษภาคมค่ะ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ เรื่องเงินจะกลับมาดีและเด่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือนนี้เงินเด่นเลยนะคะ การงาน การเจรจา การต่อรอง ติดต่อนะคะ ขอความช่วยเหลือล้วนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามยังมีควันหลงจากความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ ควันขุ่นมัวของช่วงเดือนที่ผ่านมา ติดสอยห้อยตามมาอยู่บ้างนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องปากเสียงเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะ การถกเถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายและก็คู่ครองยังคงมีเกณฑ์เกิดขึ้นอยู่นะคะ จะทำอะไรก็ขอให้มีสติให้มากๆเข้าไว้นะคะ เพราะมีโอกาสเกิดความเสียหายจากความใจร้อนค่ะ จากความไม่รอบคอบของเจ้าชะตาให้ได้เห็นอยู่ค่ะ การถูกหลอกถูกโกงเดือนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ถ้าเป็นไปได้การทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวจะเป็นการดีมากที่สุดค่ะ เรือร่มในหนองทองจะไปไหนคะ อยู่กับคนของเรานั่นแหละค่ะ เงินไม่ต้องไหลไปที่อื่นนะคะ มาต่อกันที่เดือนมิถุนายนค่ะ ขยับเข้าเดือนสุดท้ายนะคะ เดือนมิถุนายน การงาน การเงิน ความรัก ความสำเร็จจะมีสูงมากๆค่ะ เป็นเดือนที่เด่นมากๆในรอบปีเลยนะคะ ดวงดาวในทุกจุดทุกมุมให้คุณแก่เจ้าชะตาหมดทุกด้านนะคะ แม้แต่ดาวพฤหัสตกเสียก็ยังได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หรือแม้แต่การสนับสนุนทางตรงไม่ได้ก็จะไปทางอ้อมนั้นล่ะค่ะ ในการผลักดันนะคะ เอาเป็นว่าก็ถือว่าดีปิดท้ายในช่วงครึ่งปีแรกพอดีเลยนะคะ รายละเอียดเชิงลึกจะลงในดวงรายเดือนแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะสมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะและเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกๆคน